อี โอ้โอ้ ตากล้องเดินตาม ตายแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยบ้ากระตุก เฮ้ยพวกมึงเล่นวิดีโอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้
เล่นอะไร
กระบวนการไม่ให้เกิด
ไม่เดินตัวมันเลยไหนดีหรอ แต่มึงถึงไม่เล่น
มันถือลูกมันถือคนถือลูก
จะเอากล้องอ่ะ
โอ้โห เออ มันไปไกล โอ้ย เดี๋ยวมีพูดในใจโอ้ยตายแน่แกเดี๋ยว
ไป เข้าเอง นี่แหละ นี่หรอ เริ่มเหลือลูกท้าย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้กูต้องวิ่งตามด้วย ทันไหมวะ
เราดูดิ เที่ยวมันดิ โอเคคนออกเลย
ไอ้ออน
เก่งเราเก่งเรา
ไอ้เจ๊อมเว้ย อีเล่าอีเล่า อีเหี้ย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  ขายาแล้ว